สวัสดีครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ Saviour Entertainment นะครับ และนี่คือเกม Cookie Run ฮ่าฮ่า Cookie Run ซีซั่นใหม่ มันมันกำลังดีมีเสน่ห์อุบอวบแต่มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้ ตัวละครเยอะมาก คืออยากจะบ่นอย่างหนึ่งนะ ตัวละครแบบ S เนี่ยคือมันจะเยอะไปถึงขนาดไหนวะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มารีวิวเกมนี้กันดีกว่า รีวิวนี้อาจจะแบบว่าเป็น คืออ่ะเปิดเสียงกันดีกว่า เออ มีเสียงบ้างไรบ้าง เมื่อกี้ไม่มีเสียงมันเหงาหงอยปล่อยจื้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็อืมมี ingredient ingredient มันๆอะไรนะ คือที่เราจะมาโชว์ในการเล่นเกมนี้เราก็ ขอไม่โชว์สาระนะ ไม่มีว่าข้อดีข้อเสียอะไร เรามาโชว์เล่นเกมว่าระบบเจ๋งจริงอะไรจริงหรือเปล่า อ่ะ เรา เรามานี่ดีกว่า โอ้ อะไรวะ ไม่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 สิบห้าเปอร์เซ็นต์ point bonus ไปตายซะเหอะ Rescue for Ho ไอ้ทำไมมีเสียงอะ Version Restore ดูเหมือนจะมีประโยชน์แต่ไม่เอานะครับ เพราะว่าผัดหลังมันจะไม่มีประโยชน์เลย ไปเรื่อยๆโอ้ยเวอร์ชันอีกแล้วอ๋อเสียงเคี้ยอะไรเนี่ย คอยโบนัส ไม่มีครับโอ้ยอะไรหนาเนี่ยสโลเดอร์เจนนี่เจนเอ้ยเอเนจีเดนหายไปไหนวะ เออ มาละเวลาเล่นเกมกันนะครับ หมดไปห้าพันกว่า เว้ย my game please อ้าว <laughs> น้ำองุ่นหายไปไหน รอช้าหน่อยครับอันนี้แผ่นนี้แม่งแผ่นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ มา เรามาเล่นกันดีกว่า เอ้ยเร็วดิเนี่ยเราช้ามาก เย่มาละไอ้เย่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 แผนนั้นหนึ่งผ่าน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 เย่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 ผ่านแล้วด่านแรกด่านด่าน normal นี่คือใกล้กว่าเดิมนะครับอ่ะอ่ะโอ้โหเกือบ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 ก็เริ่มหลุมตัวเก็บของละเอื้อไปเอื้อเอื้อผ่านทำไมอ่ะทำไมผ่านแม่งเลยอ้าวโหทำไมเป็นร่างยักษ์สกาขนาดนั้นอ่ะเอื้อเย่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 โอ้เย่โอ้เย่ผ่านแม่งเลยเย่ผ่านไปอีกแล้วครับ โอ้มันเนอะเย่ผ่านด่านด่านสองแล้วต่อไปด่านสาม ใน normal มันจะมีสิบด่านนะครับอุ้ยโดนไปแล้วครับคุณพี่โอ้โหมัน ยากครับตรงนี้อุ้ยอุ้ยลูกตุ้มนรก ลูกตุ้มจากอเวจีเอื้อเอื้อเอื้อผ่านผ่านทั้งไหนเอื้อผ่านทำไมอ่ะเออ เนี่ยเอื้อโอ้ยขึ้นมาอี้อื้ออุ้ยอู้อู้เอาละมึงตายมึงตายเยี่ย ในสุดก็ผ่านเรียบร้อยแล้วโอ้โหมีอะไรที่แบบฟินมากอะไรมากครับตรงจุดนี้ เล่นชนกันมันเลย เย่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 โอเคผ่านแล้ว ผ่านสิ่งกีดขวางครับวันนี้เป็นว่าเล่นแล้วเราเจอเจอเจอมุดเย่ ได้โบนัสแล้วว้าวเย่ โบนัสแค่นิดเดียวนะเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเยอะแยะเลยโอ้โหมาครับเอื้อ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนึกหนาวะเนี่ยทำไมมันมีพวกแบบ ไอ้ เยลลี่หมีบินได้ตลอดเวลาเลย ไปเข้าโลกแห่งความจริงเหมือนเดิมเอื้อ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 เย้ได้ทำลายโอ้โหด่านนี้ถือว่ายากนะครับ นอร์มอนก็ยังยากเลยครับดูแล้ว ยากกว่าเดิมเยอะเอื้อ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 ไอ้ที่บอกว่า easy โลกเดิมมันก็โอ้ยลืมเก็บของมูแต่ภาพมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของอะไรเรามาเล่นโชว์อย่างเดียวเล่นโชว์แบบความมัน อะไรประมาณนี้เอื้อโอ้ยเย่ทำไมอ่ะเฮ้ยแปลงร่างเป็นค้างคาวสักทีดิโอ้ยงูงูพิษเยอะมากครับ นี่นี่เราบุกป่าเมซอนหรือไงเนี่ยเยี่ย บิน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 เออเออโอ้โอ้ยงู แม่งเพิ่งโผล่มาอะไรวะอ่าขึ้นขึ้นเยี่ยลงลงลงเอ้ยเอื้อโอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกเอื้อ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 เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้หูอู้สิ่งกีดขวางนรกมากเอื้อเอื้อเออนั่นแหละ ไหนครับเยี่ยเยี่ยโอ้โห โผล่เลยเยี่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 ยเออผลผลผลเยี่ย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 เออเยี่ย โอ้โหแม่งด่านด่านยาวนะครับตรงนี้ โดนทีนี้อ้าวโดนล้อไปแล้วโอ้โหอะไรวะโอ้ขึ้นขึ้นเยี่ยขึ้นขึ้นเยี่ยขึ้นขึ้นอีกขึ้นขึ้นโอ้อ่าไม่กลัวครับ นี่เลยชนแม่งเลยชนแม่งเลยอ่าเฮ้ยไอ้ข้างไอ้ข้างบนนี่เป็นนรก โอ้โหแม่งนี่มันอะไรวะเนี่ย ชนแม่งชนแม่งชนแม่งชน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 โอเคครับผ่านนะไปไป เออไม่ไม่ได้แดกกูหรอกอ้าวโดนอีกแล้วไอ้เชี่ยมันทำไมยากขนาดนี้วะเนี่ยอ้าวไอ้เชี่ยโดนอีกแล้ว เออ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 เยี่ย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 ได้แล้วโหแม่งชนชนระนาวเลย บอกเลยว่ายากครับมีสิบด่านแต่ว่าสิบด่าน แม่งโคตร fucking ยากเลย ขึ้นไปเรื่อยๆเอื้อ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 ทำไมอ่ะไม่กลัวทำไมเอื้อเอื้อโอ้โหเอื้อเอื้อเย่ได้ได้ แม่งทำไมมันยากขนาดนี้วะแต่ว่าถ้าดูให้ดีๆนะครับเรา วิ่งตามเยลลี่ครับ ก็ไม่เป็นอะไรละ โอ้โห เยลลี่หมีนรกชัดๆเลย หลอกให้เราแบบพุ่งเอื้อเอื้อ ไปครับอุ้ย เอื้อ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 โอ้ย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 กลัวอะไรไม่กลัวอยู่แล้วทำไมเออเอออุ้ยกล่องทองเย้ ได้สุดกันได้กล่องทองแล้วเย้ เย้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  โอ้ได้กล่องทองสักทีครับต่อไปแม่น้ำสับปะรด <laughs> โอ้ใครคิดชื่อวันนี้เอื้อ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 เอาเย้ได้อีกแล้วว้าวกระโดดนี้กระโดดไปเลยครับ ผ่านไปก่อนผ่านเอื้อเอื้อเอื้อเย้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 โอ้โหโอ้เย้สนิทกันได้ดับโบนัสอีกแล้วว้าวเย้พุ่งแม่งเลยเอาเอาไปเรื่อยๆเรื่อยเอื้ออ๋อโอ้พุ่ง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 เย้ได้อีกแล้วได้ firework attack นะครับอุ้ยเกือบเกือบเกือบทำไมอ่ะโอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้วะอ่ะเราก็ลงไปครับเย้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 ผ่านแม่งเลยเย้ เออเอ้าโดนอีกแล้วอะไรวะ กุนตีนวะแม่ง หัวยากครับไอ้โอ้โหเกือบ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 โอ้โหแม่งด่านนี้แม่งคือแม่งโรคจิตเกินไปแล้ววะนี่ขนาด normal นะเนี่ยอ้าวโดนอีกแล้วโอ้ยกูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้วเย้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 แผ่นผ่านได้ไง โอ้ยใครก็ได้ช่วยช่วยเพิ่มพลังดิเอ้ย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 โอ้โหโอ้โอ้โหโอ้โหเย้ได้สุดใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเย้ ต่อไปด่านเก้าแล้ว ยากกว่าเดิมอีกมันมีหอกนรก เออแต่เราวิ่งตามเยลลี่ครับไม่กลัวอยู่แล้วโอ้ยแต่พอมึงดูดคือแม่งยากเลยทันทีไอ้เหี้ยมึงจะดูดหาพ่อมึงเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตายแล้วใกล้แล้วใกล้ได้แล้วเอ้ยเอ้ยอ้าวเอ้าอ๋อมีฟื้นพลังอ๋อจากสมบัติครับไม่เป็นไรไม่กลัวอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งอันนี้คือเวลาโดนชนมันจะลดน้อยไง อ้าวโดนอีกแล้ว มีหน้าทำไมแบบพลังลดน้อยเลยอ้าวโอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายใกล้ตายเอ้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 ยใกล้อ้าวกูจบแล้วอ่ะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้ครับเอี้ยเอี้ย เกือบเกือบแล้ว เอื้อเอี้ยในสุดก็ได้อะไรเนี่ย <laughs> ได้โบนัสอีกแล้วดึงมึงเลยเย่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 โอ้ ขึ้นไปก็ได้เออโอ้โหเลนนี้หน้ายิ้มอีกแล้วหน้ายิ้มโคตรๆหน้ายิ้มแบบหมวยหมวยอบอวบอบอวบเย่ในสุดก็ลองจนได้ นี่เราก็มาเรื่อยๆเอื้อเอื้อโอ้ยมึงจะดูดหาพ่อมึงเหรอ ขอบอกก่อนว่าถ้าถ้าดูดคือนรกถามหาเลยนะครับ เพราะว่า คือมันดูดมันเราไม่รู้เส้นทางในการกระโดดอะ อ้าวโดดอีกแล้ว เออใกล้ถึงแล้วต่อไปด่านสุดท้ายแล้วครับ อ่าอุ้ยด่านด่านมึงเอื้อทำไมเอื้อทำไมไม่ได้แดกกูหรอกเย้เย้เออทำไมโอ้โหโหนรกครับอุ้ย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 อ้าวโอ้ยอะไรวะแม่งโดนอีกแล้วอ่ะโอ้โอ้โอ้อ้าวอุ้ยเชี่ยอะไรนี่นะเออเอ้ยอ้าวอุ้ยเชี่ยอะไรอยู่ แม่งมากเลยโอ้ยโอ้ยเอ้ยได้เลยครับเย้เอออุ้ยอุ้ยเอ้ยโอ้ยเย่โอ้ยเย่โอ้โหเงินอ้าวโดนอีกแล้วอ้า ตายเลยฮ่าในเวลานะครับผ่านแม่งเลยผ่านแม่งเลยรอเวลานี้มานานแล้วเอื้อเอื้อผ่านแม่งเอื้อเอื้อเอื้อไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกเย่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 เออทำไมเออเยี่ยผ่านแม่งเลยเออทำไมอ่ะโอ้ยเย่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 เออ โอ้ไม่กลัวครับไม่กลัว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 เฮลแล้วโอ้โหแม่งนรกชัดๆเลยแต่ว่าไม่กลัวครับเราเป็นวิญญาณแล้วเราอยู่ฝ่ายนรกเรียบร้อยแล้วเราไม่เป็นเราไม่กลัวใครจะแทงอะไรแม่งปล่อยแม่งปล่อยแม่งปล่อยแม่ง ลืมตัว มัวพูดมากไปหน่อย โอเคครับก็อันนี้ได้สี่สิบแปดล้าน อันนี้คือรีวิว ด้านความโหดของมัน ความโหดของมันเข้าขั้นแบบ เยอะอยู่นะ หรือว่าเราเยอะวะ เอ้าไม่ดีเยอะเออ ก็ สำหรับใครที่อยากจะเล่น Cookie Run เวอร์ชันใหม่ ลองได้ครับ คือมันหลากหลายมากกว่าใน ซีซั่นที่แล้วเยอะ อ่ะ อ่าเรามาเปิดกล่องแล้วครับ ทำเสียงแบบ Call of Duty Advanced Warfare นะ อ่ะ โอ้โห ได้แล้วครับมาอีกอันหนึ่ง คือถ้าใครเล่น Call of Duty Advanced Warfare มันจะมีเสียง อะไรประมาณเนี้ย เออ โหอันดับหนึ่งแปดสิบสองล้าน พวกนี้แม่งผสมของแล้วดูเลเวลแม่งดิตั้งเจ็ดสิบอ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสำหรับขอบคุณที่ดูนะครับ <laughs> คลิปแบบว่าเล่นแบบอินดี้อินดี้แบบเล่นบ้านๆนะนะอ่าสวัสดีครับ